ประวัติเหรอครับ ประวัติหมู่บ้าน
ประวัติหมู่บ้าน ประวัติหมู่บ้านคร่าวๆ
เชิญพวกเราขึ้นนั่งก่อนไหม
ขึ้นมาได้ข้างบน
เราไม่มีน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หิวน้ำมากเลยอ่ะ
บ้านหลังนี้โอ้โห บ้านหลังนี้ขาดแคลนน้ำอ่ะ
เออ เออเนี่ยเจ้าของบ้านที่ดี
ใช่ใช่
เออมารยาทดีมากเลยอ่ะ กินกินน้ำกินน้ำก่อน
กินน้ำกินน้ำด้วยกินน้ำ
น้ำกินท่าไง
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ถามถามก่อนใครเดี๋ยวทำงานให้เถอะ
ประวัติหมู่บ้านคร่าวๆนะคะ คือบ้านนาชุมชาติ
น่ารักเลยนะครับ ตื่นเต้นนะ
อย่ากดดันเขาสิเว้ยไม่ไม่มันเป็น channel กูอย่าพูด
All fucking night. Oh! Oh my god!
วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบให้เรามาสัมภาษณ์แล้ว
All fucking night.